สงบของคนรวยคนจนสงบเหมือนกันลูก สงบคือสงบลูก เข้าใจไหมสงบไม่มีวรรณะ ไม่มีชนชั้นวรรณะ ถ้าคุณเข้าถึงความสงบไม่ได้ คุณก็นรกกันแหละ นรกในฝ่ายร้อนบ้าง ในฝ่ายงกบ้าง ในฝ่ายโกรธบ้าง ในฝ่ายลังเลสงสัยบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
เห็นไหมคะฉะนั้นเมื่อเราเข้าใจธรรมชาติว่าเฮ้ยพายุมันก็มีบ้าง เป็นครั้งคราวไม่ได้ตลอดเวลา มันมีชั่วโมงสงบ ใช่ไหมลูก คือการสอนธรรมะคือการสอนให้เห็นธรรมชาติ พระผู้มีพระภาคเจ้าสอนให้เราอยู่กับธรรมชาติอย่างเข้าใจธรรมชาติ ไม่ใช่อยู่กับธรรมชาติอย่างฝืนธรรมชาติ สงบอยู่ในลมหายใจ ที่มีความสุขที่รักตัวเองเป็น ถ้ารักตัวเองเป็น สันติภาพอยู่ตรงนี้ค่ะ ความรักมีอิทธิพลค่ะ ความรักไม่ใช่เป็นความทุกข์ ถ้ารักเป็นไม่เป็นทุกข์ค่ะ